ซองหน่อยแล้วกัน โอ้ ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยเลยกันนะอยู่ผม XZEEN TV นะครับโอเคคลิปนี้ผมก็อาจจะมาแนะนำบิตนะทุกคนนะ เป็น คลิปแนะนำบิตใน part ที่ 13 ด้วยแล้วกันนะผมนะบิตนี้ค่อนข้างจะเฟี้ยวนะผมเป็นบิตหลักหมื่นที่หลายๆคนถามหาว่ามีบิตดีๆตัวไหนบ้างนะผมจำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกว่ามีบิต21058แต่ว่ามีอีกบิตหนึ่งครับผมคือ23058นั่นเองนะผมซึ่งผมเล่นแล้วค่อนข้างเข้ามือแล้วก็ไวตามมือเหมือนกันนะผมนะเหมือนบิตหลักหมื่นทั่วไปเลยครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันผมชอบ XZEEN ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะผมนะวันนี้ผมจะมาทดสอบบิตนี้ให้ดูแล้วกันนะครับผมนะพอดีผมเข้ามาทดสอบไปสัก2 นาทีแล้วผมนะ <coughs> โอเคนะผมซึ่งมันดีนะผมนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันผมสักนิดสักหน่อยนะฮะ มา เป็นบิตที่ดีนะผมตามมือด้วยครับผม ที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นBlueStacks 5นะครับเวอร์ชันใหม่นะทุกคนนะ ใหม่ล่าสุดเลยผมนะ จะบอกว่าบิตเนี้ยดีนะ เอาจริงผมชอบเลย โอ้ไปล็อกขานะฮะถือว่าดีความรู้สึกเนี่ยเหมือนบิต16464เลยนะผมนะที่ผมชอบใช้นะผม นอกจาก16450แล้วผมชอบใช้บิตอีกบิตหนึ่งนะครับผมนะก็คือบิต16464นั่นเองนะทุกคน เล่นดีนะผมตามมือเมาส์ตามมือเหมือนกันนะผมเมาส์โคตรไวเลยเอาจริง เพราะว่า <laughs> BlueStacks เวอร์ชันนี้เมาส์ไวนะฮะ ผมเล่นแล้วก็รู้สึกดีนะผม นี่บิตนี้เป็นไง23058นะทุกคนนะ โอ้โอ้ โอ้เอาเรื่องนะฮะ แหมมันละโอเคนะผมนะถือว่าเป็นบิตที่โอเคเลยนะผมนะเป็นบิตหลักหมื่นเท่านั้นเองนะผมสามารถพิมพ์ได้ใน BlueStacks 5 BlueStacks 4 MSI ด้วยแล้วกันนะครับผมบิตนี้ ดีเลยนะ23058ฝากไว้ด้วยแล้วกันผมคลิปนี้ผมก็จะเล่นไม่เยอะนะครับผมนะ แค่มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผมว่า มันเฟี้ยวนะครับผมนะแล้วก็เล่นได้ยิงหัวง่ายๆไปนะ โอ้เจอหลัง ถือว่าโอเคเลยนะทุกคน ก็อารมณ์แบบว่า16450 16464อันเดียวกันนะครับผม แต่ว่าการดันเนี่ยผมรู้สึกว่าจะสูงกว่านะฮะ เวลาดันเนี่ยสูงกว่าอะไรแบบเนี้ย กระสุนไม่บั๊กด้วยนะครับผม damage อุ้ยนี่เห็นไหม เอาเรื่องนะนี่ เอาจริงชอบเลยนี่23058นะทุกคนนะ ช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผม กระโดดยิงยังเข้าหัวนะครับ ซองหน่อยแล้วกัน โอ้ ระยะจูบเจิบเลยนะฮะโคตรจะจูบ อุ้ย ไอวอลมีนั่นไงว่าแล้วครับผมถือว่าโอเคทุกคนนะหันซ้ายหันขวาได้พริ้วนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็เอามาเป็นบิดในดวงใจนะครับผมนะผมชอบค้นหาบิดแล้วก็เหมือนจะเจอแล้วบิดนี้ก็เอาจริงดีเลย ไม่ได้หลอกแต่อย่างใดนะครับผมนะ ก็ลองไปเล่นดูนะครับผมสำหรับใครที่เล่นแล้วถนัดมือเนี่ยก็ดีนะครับผมส่วนตัวผมเล่นแล้วเนี่ยถนัดมือมากเลยครับผมนะ ไวมาก ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเวอร์ชัน BlueStacks ด้วยหรือเปล่านะครับผมนะแต่ผมเล่นแล้วรู้สึกค่อนข้างดีนะผมกับบิดนี้นะครับผม เล่นใน BlueStacks 4 หรือว่าอะไรก็ได้นะครับผม โอ้ ติดตัวนะฮะ ผมก็เล่นแกน X แกน Y ค่อนข้างสูงนะทุกคนนะอาจจะมองไม่ทันนะฮะ สังเกตที่ผมเวลาผมกระโดดเนี่ยผมชอบหันตัวกลับหลังอย่างเงี้ยเพราะว่าผมจะเช็คบิดนะทุกคนนะ ผมเป็นคนไม่ค่อยวิ่งตรงอย่างเดียวแล้วก็ชอบหันไปหันมานะฮะเพื่อที่จะดูว่าบิดตามมือมากมากนานแค่ไหนผมคือแบบตอนเราไม่รีเมาส์อ่ะ มันจะอยู่นานแค่ไหนผมกับการตามมือนั่นเองนะ โอเค ถือว่าโอเคเลยครับผมกับบิดนี้ เนี่ยตอนดันมันเวลาดันมันไม่ติดขาวเลยนะเอาจริง ดันหัวง่ายฮะ ระยะไหนก็ได้ระยะไหนก็ได้ โอ้ยกำลังจะไอ้นี่ยาเนี่ยผมนะเผื่อแป๊บเดียวก็30 คิวนะครับผมกับบิด21058เป็นบิดที่ดีบิดหนึ่งเลยครับผมที่ XZEEN แนะนำด้วยแล้วกันนะครับผมบิดนี้ ปาร์คที่13นะครับผมนะทุกคน กระโดดยิงฮะ โอ้เจอหลังนะผมนึกว่าอยู่ข้างๆนะ ถือว่าดีเลยทุกคนนะผมยิงง่ายเลยรู้สึกแบบไม่ได้ดันอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะผมนะ เมาส์ก็ยังไม่หล่อนนะครับผมกับบิดนี้ เรียบ เมื่อกี้ผมเอ่อเองนะฮะ ก็ไม่พูดอะไรมากกับบิดนี้เป็นบิดที่โอ้สุดๆอะ เอาจริง ผมชอบเลยนะครับผมนะ นี่ โอ้โห ตัวนึงได้ปะล่ะ ตัวนึงขอซองไป โอ้เป็นไงทุกคนเอาเรื่องนะฮะบิดนี้นะ23058นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะฮะว่าผมเล่นอยู่จริงก็ผมจะเล่นกับ BlueStacks 5.5.101.101 นะครับผมเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี่23058เอาจริงผมจะเก็บไว้ในคอลเลกชันเลยครับผมเป็นคอลเลกชัน X2 เลยครับผมถ้าผมชอบตัวไหนผมจะใส่X2 ไว้ส่วน X1 เนี่ย จะเป็น16464นะผมที่ผมชอบใช้นะครับผมนะ กับบิดร้านแต่ว่าบิดร้านผมยังไม่ได้โหลดเข้ามานะผมเพราะว่าผมโหลด BlueStacks เวอร์ชันใหม่มาเนาะ ถือว่าโอเคเลยผมนะ อ่ะ ระยะนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้ตายก่อน แต่ไกลเลยนะผม โอ้โห สคริปต์หรือเปล่านะฮะ ขอซองอัดหน้าเลยดิ โอ้เอาจริงดีชิลนะฮะ บิดที่โอเคเลยทุกคน หนึบมือหันซ้ายหันขวาโอเคครับผม ผมชอบจัดเลยเอาจริง โอ้โห ถือว่าดีเลยอะผมชอบมากเลยผมไม่รู้ว่าเหมาะกับ BlueStacks เวอร์ชันนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมมองว่ามันเป็นที่บิดนะครับผมไม่เกี่ยวกับเวอร์ชันนะฮะ แค่เมาส์ไม่หร่อนก็พอแล้วทุกคนนะ โอ้ตายตายตายดูงี้ กายเลิกก็ไม่มี โอ้จะเอาตัวนั้นก่อนไม่ได้ฮะ ถือว่าดีเลยทุกคนผมชอบจริงๆนะ เฮ้ยเข้าหัวอีก เฮ้ยเข้าหัวดีเนี่ยไม่มี bug damage เลยนะฮะ โอ้โหกดอย่างนี้ โอ้โห เจอกระโดดอัดเข้าไปแล้วผมนะ แหม เดี๋ยวขอลองซองสักหน่อยดิ ขอจะจะดิหนู โอ้ติดขานะ ไม่ได้ซองไม่ได้แล้วขอยาไกลไว้ก่อนนะ เรียบร้อยนะฮะ โอ้วิ่งมาอย่างนี้ โดนซองยันนี้ นิดเดียวนิดเดียว ถือว่าโอเคคน23058นะผมนะ เพราะว่าปกติผมก็ชอบบิดหลักหมื่นใน พวกตระกูล10,000ขึ้นไปจนถึง 20,000 อยู่แล้วนะฮะ23058ทุกคนตามมือดีเอา เขาเห็นเราด้วยนะฮะเพราะเรามีตราที่1นั่นเองเนาะ เอาจริงผมชอบนะครับผมนะ อ่ะ ให้สัก กี่คะแนนดีผมไม่ให้คะแนนดีกว่าเพราะว่า มันให้ยากนะทุกคน จะบอกว่าบิดอื่นไม่ดีก็ไม่ได้นะผมนะ โอ้ไปตรง เป้าผมอยู่ที่ขานะครับผมนะ มา เอาจริงเป็นบิดที่ดีเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะหันซ้ายหันขวาแบบช้าๆให้ดูครับผมนี่คือการ smooth นะฮะ ถ้าบิดไหนดีเนี่ยผมจะบอกว่าหันหลังอะแล้วมันจะไปตามนะทุกคนนะ โอเคเลยครับผม ให้เปิดก่อนเลย อุ้ย ให้เปิดก่อนเลย แตกตาย2รอบเลยนะ แหมตายตั้งแต่ตัวทองแล้วนะครับ ถือว่าโอเคทุกคนเนี่ยผมก็จะออกแล้วผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอีกนะ เวลาผมมาทดสอบบิดเนี่ยผมจะมันมือนะแล้วก็จะยาว ขอแบบจะๆแล้วกันนะ เอาโปรไปเลย โอ้ยอีกนิดเดียวนะครับผมนะ มา วิ่งเฉียงวิ่งหน้าอุ้ย ล็อกขา ใครยิงผมมาจากไหน วบ วบเห็นไหมมันเลยหัวแล้วมันก็ลงมา มันลงมานะผมนะ ย่อเหรอ ย่อยิงดีไหมทุกคน ยิงดีไหม <laughs> อุ้ย ยังไงฮะ ย่อเหรอ เฮ้ยแต่ตัวนี้ยิงนะฮะผมนะ มาสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะออกแล้วนะผมนะ ก็จะให้ดูว่ามันเป็นบิตที่ดีจริงๆนะทุกคนนะ ใช้ได้ครับผมใช้ได้เฟี้ยวนะ ตัวนี้ย่อเปล่า อ๋อย่อเปล่าอ๋อ ไม่ทันนะผมนะ โอ้ใครโอ้โหโดนตัวนี้นะผมตัวนี้ที่ผมจำไม่ได้เลยว่าย่อใส่หรือเปล่าเนี่ย ตัวไหนยิง ตัวไหนยิง ตัวไหนยิงเอ็กเซน รอ ตัวนี้ไง จะให้ดูว่าผมนะอ่ะ ถ้าเกิดเรายิงแบบนี้ก็ได้ เอ้า เขาเริ่มย่อหมดนะฮะมีแค่ตัวนู้นนะ เดี๋ยวเราทำการยิงคนที่ย่อแล้วก็ออกไปเลยนะครับผมนะ อ่ะ ไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมไว้มีทริคดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำครับผมอันนี้ก็ผมก็แนะนำบิต23058ด้วยแล้วกันนะผมนะเป็นบิตที่ดีบิตหนึ่งเลยนะครับผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายเหมือนจะได้เพื่อนแล้วเนี่ยวู้